ต้องอธิบายก่อนว่าทำไมเราถึงมาคุยกันวันนี้นะครับ
อืมนั่นสิครับ
เพราะว่าวันนี้วันที่ 19 กรกฎาคมเนี่ยถ้าเป็นวันพรุ่งนี้นะฮะถ้าเป็นวันที่ 20 กรกฎาคมย้อนไป 54 ปีที่แล้วเป็นครั้งแรกครับที่มนุษย์นะฮะสามารถเดินไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้ครับโอ้โหเรามองดวงจันทร์เนี่ยจากพื้นโลกนะเราบางคนก็มองว่าโอ้โหเป็นเหมือนสวงสวรรค์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่สุดท้ายวิทยาศาสตร์พามนุษย์เราไปเหยียบดวงจันทร์ได้ในที่สุดนะครับเรียกว่าชัยชนะของวิทยาศาสตร์เหมือนกัน อันนี้คือ 54 ปีที่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การเดินทางของยาน Apollo เนี่ย ไปแล้วกลับเนี่ยใช้เวลาแค่ 8 วันเท่านั้นเองนะ โดยเริ่มเดินทางครั้งแรกในวันที่ 16 กรกฎาคม เนี่ยคือการปล่อยตัวของยาน Saturn V นะครับและส่วนที่เป็น Apollo เนี่ยคือแค่ส่วนหัวนิดเดียวเท่านั้นที่จะใช้เดินทางออกไปสู่อวกาศ อันนี้คือเกิดขึ้นวันที่ 16 กรกฎาคมที่ฟลอริดา ต่อมาวันที่ 19 เนี่ยถ้าเป็นวันนี้เมื่อ 54 ปีที่แล้วเนี่ย Apollo 11 ไปถึงวงโคจรของดวงจันทร์แล้วเตรียมจะลงนะและเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้ใน 54 ปีที่แล้วคือมนุษย์ได้ไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกนะครับแล้วต่อมาใช้เวลาอีกประมาณเกือบ3 วันครับก็เดินทางกลับมาลงมาถึงพื้นโลกแต่ที่น่าสงสัยก็คือตอนไปนะครับ ยานใหญ่ขนาดนี้สูงกว่าเทพีสันติภาพเนี่ยกลับมาเหลือเท่านี้เอง ที่เหลือไปไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าตกลง เป็นยังไงทำไมถึงมาไปตั้งลำมาเริ่มจะกลับมาเหลือเท่านี้เองนะครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าโครงสร้างเนี่ยทั้งหมดของยานนะฮะ เขาจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือ ส่วนที่เป็น rocket stage ก็คือเชื้อเพลิงนะในการส่งยานอวกาศเนี่ยพ้นจากแรงดึงดูดของโลกนะก็คือส่วนที่เป็น rocket stage เนี่ยคือทั้งหมดเลยนะ1 2 3เนี่ย ใหญ่มากแต่ส่วนบนที่เรียกว่า spacecraft เนี่ยคือส่วนที่จะใช้เดินทางในอวกาศถ้ามองใกล้ๆคือส่วนนี้ ที่ผมทำเป็นไฮไลท์สีน้ำเงินไว้เนี่ยคือ Eagle เนี่ยก็คือยานที่เอาไว้ลงจอดที่พื้นผิวดวงจันทร์แต่ส่วนที่เป็นโคลัมเบียเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่นักบินอวกาศใช้เวลาส่วนใหญ่ในนั้นนะฮะก็คือตอนขึ้นเนี่ยขึ้นไปหมดเลย3คนอยู่ในห้องนี้นะแต่พอกำลังจะลงอ่ะมี2คนที่ลงมาก็คือนีลอาร์มสตรองแล้วก็บัสออลดรินลงมาที่ยานอีเกิล เพื่อจะลงจอดที่พื้นผิวดวงจันทร์ส่วนยานโคลัมเบียไปไหนก็ลอยค้างอยู่ที่วงโคจรดวงจันทร์เพื่อรอรับกลับในนั้นก็มีนักบินอวกาศอีกหนึ่งคนคือไมเคิลคอลลิน ประจำการอยู่ก็คือไปกัน3คนแต่ลงไปสัมผัสพื้นผิวดวงจันทร์แค่2คนก็คือนีลอาร์มสตรองกับบัสออลดรินนั่นเองภารกิจนี้มีแค่3คนนะครับนักบินอวกาศ ส่วนนี้คือเส้นทางครับว่าเขาไปกันยังไงคือถ้าคนไม่รู้อย่างผมเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้นะนึกว่าบินไปก็คือขึ้นไปแล้วก็ไปถึงเลยเหมือนเครื่องบินนะฮะ แต่นี่จริงๆแล้วมันซับซ้อนกว่านั้นนิดนึงนะครับมันมีเรื่องของวงโคจรของโลกและดวงจันทร์เข้ามามีบทบาทด้วยนะคือเขาไม่ได้บินปุ๊บไปถึงเลย step แรกที่ทำเป็นสีแดงไว้ก็คือ launch ออกมาก่อนนี่คือตอนที่ยาน Saturn V Saturn V เนี่ยขึ้นนะจากฟลอริดา พอขึ้นไปแล้วเนี่ย เขาจะไปวนรอบวงโคจรของโลกก่อนเพื่อคำนวณหาคือดวงจันทร์เนี่ยกำลังจะโคจรมาจุดตำแหน่งที่เราจะเดินทาง พอ2เนี่ยก็เข้าสู่การเดินทางที่เรียกว่า Trans-Lunar Injection ก็คือเตรียมจะไปดวงจันทร์แล้ว ไอ้ส่วนที่เป็นเชื้อเพลิงนะฮะที่เป็นใหญ่ๆนั่นนะก็ค่อยถูกปล่อยออกแล้วก็แยกออกจากกันส่วนที่เป็น Spacecraft เนี่ยก็จะเดินทางไปสู่ดวงจันทร์แล้วถามว่าส่วนที่เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยไปไหนนะครับนี่คือรอยปะนะครับพอทิ้งไปแล้วเนี่ยเขาคำนวณไว้ให้มันไปลอยไปนะฮะไปสู่วงโคจรของดวงอาทิตย์ คือทิ้งไปนะครับอันนี้ส่วนแรกที่หายไปไหนก็คือไปอยู่ที่วงโคจรของดวงอาทิตย์แล้วส่วนนักบินทั้ง3คนไปกับ Spacecraft ของ Apollo เนี่ยก็ไปถึงนะครับไปถึงวงโคจรดวงจันทร์นะฮะ จุดที่4นี้ ก็อันนี้ก็เลยมีการแยกกันอีกอันหนึ่งก็คือโคลัมเบียกับอีเกิลแยกกันนะฮะคืออีเกิลเนี่ยคือยานที่จะลงไปสำรวจดวงจันทร์นะครับส่วนโคลัมเบียจะรออยู่ที่ วงโคจรดวงจันทร์พอ5เนี่ยลงไปแล้ว พอสำรวจเสร็จใช้เวลาประมาณ21ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ส่งยานอีเกิลที่ลงไปแล้วเนี่ยขึ้นมาไอ้ส่วนที่เป็นฐานก็ทิ้งไว้ที่ดวงจันทร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาประกอบกับยานโคลัมเบียอีกครั้งหนึ่งครับสู่การเดินทางอีกอันนึงก็คือ Trans Earth Injection ก็คือคราวนี้กลับโลกแล้ว กลับโลกแล้วพอจะกลับเนี่ยส่วนที่เป็นอีเกิลซึ่งนักบินเนี่ยขึ้นมาสู่ยานโคลัมเบียแล้วอีเกิลก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปก็ทิ้งไว้เหมือนกันนะครับคือยานอีเกิลที่ลงไปสำรวจเนี่ย ปรากฏว่าไม่ได้กลับโลกนะ ตอนนี้เขาบอกว่ายังโคจรอยู่รอบดวงจันทร์อยู่เลยนะ คือนักบินเนี่ยก็มากับยานโคลัมเบียแล้วกลับมาสู่พื้นโลกนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมตอนไปเนี่ยโอ้โหไปลำเบอเริ่มเลยแต่กลับมาเหลือแค่นิดเดียวเพราะว่าพอไม่มีผลต่อการเดินทางแล้วเขาก็ทิ้งไปนะครับ คือต้องบอกเลยว่ามันเป็นหลักฐานที่คนเอามาคุยกันเยอะมากมีหลักฐานที่แสดงเยอะมากว่าเขาไปกันอย่างไรนะมีกราฟมีข้อมูล document อะไรเต็มไปหมดเลยแต่ต้องบอกว่าคนก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร